สวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
แอลค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดจั๊มสูทยีนเอี๊ยมยีนนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อตไอทีนะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 6,000 บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ 80-90 ชิ้นนะคะ ตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆค่ะลูกค้าจ๋า68 บาท 69 บาทนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นยีนล้วน
ใช่ค่ะ
เป็นยีน ลูกค้าคือในหนึ่งกระสอบชอบแบบนี้
อ่ะ
เอาแบบนี้
ใช่ค่ะ
วันนี้จันทร์อันนี้อังคาร อันนี้อังคารพุธแล้วนะคะ
<laughs> คุณไม่ต้องใส่
คุณไม่ต้องใส่
อังคารใส่แล้ว2ตัว
ลูกค้าจ๋าในหนึ่งกระสอบนะ
นะคะ
มีเป็นทั้งจัมสูทยีน มีเป็นทั้งเอี๊ยมยีน ในหนึ่งกระสอบมีทั้งเอาง่ายๆทั้งขาสั้นและขายาว
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
ค้ากันมานะคะ
แต่ยังคงเน้นเป็นผ้ายีนนะคะลูกค้าจ๋า GU ค่ะแบรนด์
ใช่ค่ะ
GU ค่ะงานญี่ปุ่นพลาดไม่ได้ค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากระสอบนี้จะเป็นจ้ำด้วยเป็นเอี๊ยมด้วยอันไหนเยอะอันไหนน้อยแล้วแต่กระสอบนะคะลูกค้าจ๋าบางกระสอบอาจจะเป็นเอี๊ยมเยอะเอี๊ยมแบบ
ค่ะ
80-90% ก็มีนะคะลูกค้าจ๋าอันนี้สวยๆยั่วๆใช่ค่ะเป็นเอี๊ยม
ค่ะ แต่ว่าลูกค้าเรียกร้องมาเยอะนะ ปกติลูกค้าจ๋าถ้าเป็นล็อต SP ของเรามันจะแยก
อ่ะ
เป็นเอี้ยมก็เอี้ยม เป็นจำก็จำ ลูกค้าจ๋าแต่ รอบนี้เรามารวมแล้ว
ใช่ค่ะ
เราจับมือกันแล้วลูกค้าจ๋าเป็นรวมๆจ้าในหนึ่งกระสอบราคา 6,000 บาท ได้ทั้งจำจ้า และก็เอี้ยมค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์ค่ะนะค่ะ
เรื่องไซส์ค่ะลูกค้าจ๋าเน้นเป็น SM นะคะลูกค้าจ๋าเพราะงานญี่ปุ่นนะ L อาจเจอบ้างนะคะลูกค้าจ๋าอาจเจอบ้างนะคะมีทั้งขาสั้นขายาวปนไม่ได้การันตีเหมือนเดิมว่ากระสอบไหนขาสั้นจะเยอะหรือว่าขายาวจะเยอะนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ คือแบบว่าเขารวมๆนะคะเขารวมๆแต่ราคาคือสุดคุ้มนะ
ใช่ค่ะ สุดคุ้มมาก
ยิ่งเป็นเนื้อยีนลูกค้าจ๋ายิ่งเก่ายิ่งเก่านะ อันไหนที่เป็นแบบว่าเป็นเอี๊ยมหน่อยนะเป็นจ้ำนะคะลูกค้าคะพี่ว่า350ได้
ใช่ค่ะ ได้เลย
350ทุกตัว ยิ่งเก่ายิ่งเก่าลูกค้าจ๋าแล้วหมวดนี้คุณภาพเกรด A ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าจากต้นทุน60กว่าบาทนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะสวยๆยั่วๆค่ะขายได้ทุกตลาดด้วยลูกค้าจ๋ายิ่งเป็นงานเอี้ยม
ค่ะ
งานยีนยังไงก็ไม่มีเอาค่ะใส่ได้ทั้งปีค่ะแฟชั่นหลากหลายค่ะลูกค้าจ๋าดูสวยๆยั่วๆแบบนี้เลยนะคะ
ได้หมดเลยอ่ะได้หมดเลย
ได้หมดเลย
ชอบสั้นก็มีชอบยาวก็มาแต่ว่าเหมาะกับพ่อค้าแม่ค้าที่แบบว่าชอบนะชอบเป็นรวมๆนะลูกค้าค่ะเราแบบว่าวันนี้มีโอกาสมารีวิวให้ดูแล้วเป็นรวมๆค่ะลูกค้าจ๋าชอบอะไรอยู่ในนี้เลย
มี ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าง่ายนะคะน้ำค่ะน้ำบอกว่าวันนี้น้ำไม่อยากได้สั้น
ค่ะ อ่ะ
น้ำก็ซื้อยาวไปเลย
มีค่ะ
พี่อยากได้ใส่สั้นๆค่ะลูกค้าจ๋าพี่ก็ซื้อสั้นเหมาะกับพ่อค้าแม่ค้าที่บอกว่าอยากได้เป็นรวมๆนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซื้อหนึ่งได้สองอ่ะเอาง่ายๆ
โอ้โหสุดคุ้มนะคะ
ซื้อหนึ่งได้สองนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสั้นมายาวมีนะคะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มนะคะเรื่องสีสันค้ามาเลยแต่ยังคงเน้นเป็นผ้ายีนนะคะสียีนซีดยีนสนิมยีนดำยีนลายมีมาหมดนะคะลูกค้าจ๋าในนี้นะคะสีเข้มมีมาหมดนะคะเป็นเกรด
ค่ะ
A ค่ะอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
5-15% นะคะขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะ
ใช่ ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นเยี่ยมยีนกับจัมค่ะลูกค้าจ๋าปัญหาของเขาอาจจะเป็นที่กระดุมบ้าง
อ่ะ
เป็นที่ตะขอเหล็กบ้างอาจมีบ้างลูกค้าต้องซ่อมแซมอาจเจอนะลูกค้าอันนี้ในจุดนี้อาจเจอนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ก็คุ้มอ่ะ
ผม
ยิ่งเก่ายิ่งเก่าค่ะราคาเราก็คุ้มลูกค้าจากสินค้ามีจำนวนจำกัดอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
ลูกค้าคะอย่าเพิ่งไปกินข้าวเที่ยงนะรอไปพร้อมกันนะคะตอนนี้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะได้ไหมคะ
ได้เลย
ไม่ใส่ได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวยัดขาเอาข้างหนึ่งก่อนก็ได้นะพี่เอ๋ค่ะ
เรื่อง อ๋อ หมายถึงว่ารวมกันแล้วเป็นหนึ่งขา
ใช่ค่ะตัดตรงกลางออกนะลูกค้าจ๋าส่วนใหญ่ไซส์เน้นเป็น
อ๋อ
S M นะคะลูกค้าจ๋าไซส์หนูไม่มีเด้อ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่มีนะคะลูกค้าจ๋า
เรียก M เป็นหลักนะย่า
อันนี้ M เป็นหลักใช่ค่ะอุ้ยตัวนี้สวย
ใช่ค่ะ M เป็นหลัก M เป็นหลักลูกค้าจ๋า M เป็นหลักนะฝากลูกค้าด้วยโปรโมชั่นค่ะลูกค้าจ๋าอย่าลืมซื้อโปรโมชั่นกันนะเดี๋ยวจะสิ้นเดือนแล้วค่ะลูกค้าค่ะโปรราคาพิเศษของเรานะคะ1แถม 1 1แถม1อย่าลืมใช้สิทธิ์โปร1แถม1กันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ อุ้ยตัวนี้น่ารัก ใช่
เป็นอีกหมวดที่แนะนำลูกค้าจ๋าขายดีเราบอกต่อในหนึ่งกระสอบนี้มีเป็นทั้งจัมสูทยีนเอี๊ยมยีนนะคะราคา 6,000 บาท น้ำหนัก 45 กิโลค่ะลูกค้าจ๋าตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆ68 บาทค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า68 บาทเวลาหนูไปเดินตลาดลูกค้าจ๋าเคยไปลองถามนะ400 500นะ
ค่ะ
ถ้าเป็นเอี้ยมแบบนี้นะคะลูกค้าจ๋าตามตลาดนะคะหรือช่วงนี้ไม่ต้องตลาดก็ได้
ค่ะ
ออนไลน์ค่ะลูกค้าจ๋าออนไลน์นะคะช่วงนี้นะคะขายดีมากนะคะตามแอปพลิเคชันต่างๆนะคะลูกค้าจ๋า Facebook IG นะคะ TikTok ทุกวันนี้ TikTok ก็ขายได้แล้ว
อุ้ยได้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 
Shopee Lazada นะคะลูกค้าจ๋าได้หมดทุกวันนี้ได้หมดนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นของทอมมี่นะคะอาร์ทอมมี่มีมาแล้วก็เจอเป็นของอะไรนะคะ GU ใช่ไหมคะ
มีค่ะมี
เป็น GU ก็มีมานะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าไปรีดนิดนึงนะ
ใช่ค่ะ
เอาไปซักเอาไปทำความสะอาดนิดนึงจะเห็นแบบว่ารูปทรงของเขาที่ชัดเจนชอบสั้นๆแบบนี้มีมายาว
มีค่ะ
ส่วน6ส่วนค่ะลูกค้าจ๋ามีมาหมดนะคะ
ใช่ค่ะมีทั้งเป็นจ้ำมีทั้งเป็นเอี้ยมแต่ย้ำอีกรอบเราไม่ได้การันตีว่าในหนึ่งกระสอบอะไรจะเยอะอะไรจะน้อยนะคะลูกค้าจ๋าเขาค้าปนๆมาเลยนะอาจจะเอี้ยมเยอะอาจจะจำเยอะอันนี้แล้วแต่กระสอบนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะได้แล้วค่ะ
ไหนคะ
ได้แล้ว
ได้อีกแล้ว
ได้แล้ว
สวยเลย
ได้แล้วค่ะอันนี้ใส่มาจากบ้าน
ปาด
ใส่มาจากบ้านอย่ารอช้าลูกค้าจ๋าบางตัวนะเหมือนที่แจ้งสามารถเอาไปอัพทำราคาได้
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าบางตัวนะขาย350 400 500ได้เลยน้ำได้จริงๆนะน้ำได้แล้วนะ
น่ารักแท้
พอดีเลย
ใช่ค่ะ
พอดีเลย
น่ารักเลย
พอดีเลยค่ะลูกค้าจ๋า
เหมือนแม่ครัวเลยพี่เอ๋วค่ะ
โอ้ น้ำมาด้วยกันปะเนี้ย
อ๋อคือชุดแต่เขาสวยพี่เอ๋วจ๋า
อ่ะ อ๋อน้ำไม่สวยขอบคุณไปเปล่าค่ะ
ลูกค้าจ๋าแนะ
ค่ะ
นำค่ะ 6,000 บาทเท่านั้นกระสอบนี้นะคะลูกค้าจ๋าต้นทุน68 บาท
ใช่ค่ะ
68 บาทต่อตัวค่ะลูกค้าจ๋าป๊าดดูสีเข้ม
ค่ะ น้ำได้อีกแล้วค่ะ
อ่ะได้อีกแล้วอายุตัวนี้น่ารักนะพี่เอ๋ว
อันนี้เป็นแบบว่าปูเป็นเกาะอก
เป็นเกาะอกใช่ไหมอ๋อเป็นเกาะเอิก ไม่มีอกให้เกาะด้วยนะล่าสุด
น้ำ ไม่ได้น้ำ
อ๋อไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้มาด้วยกันน้ำค่ะเป็นเดรนิมบาง
อ่ะ
เป็นเดรนิมบาง ลูกค้าจ๋าเป็นเดนิมบ้างนะ ตะกร้อค่ะ คือไม่มีใครแบบว่ามาทันพยายามมากคือล่าสุดไม่มีแบบไม่มีอะไรก่อนนะคะ
อ่ะไม่มีอะไรเกาะไหล
ไหลลงมาแล้วลูกค้าจ๋า
แกงตัวเองนะ
ขำๆเนาะไม่เครียดไม่เครียดลูกค้าจ๋าช่องทางการทำมาหากินกับบัคทัวนี้เยอะมาก
ใช่ค่ะ
อันดับแรกลูกค้าจ๋าศึกษาตลาดก่อนนะลูกค้าค่ะแต่ว่าหมวดนี้แนะนำค่ะน้ำค่ะ
อ่ะ
ขายได้ทุกเทศกาล
ใช่ค่ะ
แล้วก็ขายได้ทุกกลุ่มนะ
ใช่ค่ะ
วัยรุ่นวัยทำงานวัยกลางคนลูกค้าจ๋าคือใส่ได้หมดนะลูกค้าค่ะ
ได้ยันกลุ่มนักเรียนเลยนะ
ได้พี่ว่าได้หมด
กลุ่มนักเรียนก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าได้หมดเลย
ได้หมดเลยค่ะวัยรุ่นวัยทำงานนะคะน้ำค่ะบางครั้งเหมือนแบบนี้อยากใส่แบบสไตล์น่ารักน่ารักก็มีนะลูกค้าค่ะมีเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเริ่มต้นธุรกิจใหม่อย่าลืมคิดถึงบริษัทบัคค่ะลูกค้าจ๋าราคาเริ่มต้นก็ที่ราคา 2,500 บาทนะคะราคาย่อมเยาวมากนะลูกค้าค่ะคุ้มมากนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะต้นทุน68 บาทเท่านั้นนะลูกค้าจ๋าสุดคุ้ม 6,000 บาท ซื้อเยอะลดเยอะด้วยค่ะลูกค้าจ๋าซื้อ4กระสอบได้ส่วนลดด้วย
ค่ะ
1,000 บาทได้เป็นสมาชิกกับทางบัคด้วยนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
ซื้อ10กระสอบมีเซ็ตราคาส่งด้วยแต่ว่านี่ต้องเช็คสินค้าก่อนนะโทรเช็คสินค้ากับพนักงานขายก่อนได้เลย
ไม่น่าถึงไม่น่าถึงไม่น่าถึงมาค่ะ
อ่ะ
น่าจะมีประมาณ1-2
สวยๆโอ้โห
ลูกนะคะประมาณการ <laughs> บอกจำนวนไปเลยน่าจะประมาณ 1น่าจะประมา
ใช่ค่ะ อ่ะใครเร็วใครได้นะคะ
ณนะคะลูกค้าค่ะ1-2 กระสอบนะคะ
ขอคิดแป๊บนะคะ อ่ะดี
มีแค่รีวิวลูกค้าจ๋ามีแค่กระสอบรีวิวนี้เท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋าหมดแล้วหมดเลยได้อีกแล้วค่ะ
ไหนคะ
ได้อีกแล้วค่ะ
ได้อีกแล้ว
ได้อีกแล้วค่ะเป็นเนื้อยีนแต่ว่าบางตัวจะเป็นยีนคล้ายๆกับเดนิมนะคะอาจมีคะมานะคะ
ใช่ค่ะ
เอาโอเคค่ะลูกค้าจ๋าอันนี้เราก็ประมาณการนะคะตากล้องค่ะด้านล่างนะคะเดี๋ยวส่วนที่เหลือเนาะเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ โอเคค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะเป็น จัมสูทยีนเอี๊ยมยีนนะคะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต IT นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 6,000 บาทค่ะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ 80-90 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆ68 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะจะเป็นทาง LINE Facebook เว็บไซต์ IG นะคะหรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ